สุดอัศจรรย์พิธีบวงสรวง ยกเศียรองค์พญานาค เกิดก้อนเมฆคล้ายเศียรพญานาค และดวงตาบนท้องฟ้าขณะทำพิธี คอหวยไม่พลาดแห่ส่องเลขเด็ดหางประทัด หลังเสร็จพิธี ที่วัดตะเคียนบวรรัตน์ ตำบลอู่โลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์
วันนี้คือพิธีอะไรฮะ
พิธีบวงสรวงพระปรางนาคปกเก้าเศียรค่ะ เป็นวันนี้จะเป็นประเพณีโบราณนะคะ เราจะเน้นประเพณีโบราณ ขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณ ทุกๆอย่างแม้แต่การรำถวายแล้วก็ จะเป็นประเพณีอีสานใต้ค่ะ จะเรียงโบราณค่ะ ที่นี่จะเป็น ผสมผสาน สุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์แล้วก็อารยธรรมของขอม ตั้งแต่สมัยนานมาปู่ย่าตายายค่ะ ก็คือดิฉันไม่อยากให้การขนบธรรมเนียมประเพณีของอีสานใต้หมด หายหมดสิ้นไปค่ะ ยุคสมัยนี้ดิฉันก็เลยเน้น พิธีบวงสรวงนี้ให้ดูขลังและศักดิ์สิทธิ์และสร้างจากความเชื่อเป็นพิธีจากความเชื่อของดิฉันเองค่ะ แล้วก็ ชาวบ้านณที่แห่งนี้
แล้ววันนี้ตัว ของตัวเองวันนี้มาทำอะไรบ้างครับวันนี้
วันนี้มารำค่ะ เป็นรำอัปสราค่ะ พระนางโสมิกา เทวนาคีค่ะ
ในการรำถวาย
เทพเทวดาค่ะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่ะ
ที่วัดแห่งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
อันดับแรกเลยก็คือ มี พญานาคอยู่ที่นี่ก็คือความเชื่อความศรัทธาของคนหมู่บ้านที่นี่ค่ะ แล้ววันนี้เราก็กำลังจะยกพระเศียรพระปางนาคปกเก้าเศียร กำลังจะยกขึ้นก็คือวันนี้เป็นพิธีมงคลการยกพระเศียร ของท่านขึ้นขององค์ท่านนะคะ อันนี้ ขับรถกลับมาจากกรุงเทพมากลับมาบ้านเกิด เพื่อจะมางานนี้แล้วก็มารำบวงสรวงด้วยตัวเองค่ะ
เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ที่วัดตะเคียนบวรรัตน์ ตำบลอู่โลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ได้มีพิธีบวงสรวงยกเศียรองค์พญานาคขึ้น โดยมีนางรำกิติมศักดิ์ในการรำบวงสรวง ถวายองค์ปู่พญานาค คือนางสาวณัฐธิดาชัยหาน หรือณัฐธิดานาคีซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในครั้งนี้ด้วย พร้อมกับครอบครัว โดยมีพระครูสังฆรักษ์ปราโมทกิติยาโน เจ้าอาวาสวัดตะเคียนบวรรัตน์เป็นประธานในพิธี และประชาชนที่ศรัทธามาร่วมในพิธีกว่า 500 คน โดยเป็นการทำพิธีในแบบพราหมณ์โบราณ ซึ่งมีการตั้งเครื่องบวงสรวงต่างๆ มากมาย พร้อมทั้งมีหีบสมบัติทองคำจำนวน2ใบ ที่มีลอตเตอรี่งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 จำนวน1ใบอยู่ในหีบสมบัติทองคำทั้ง2ใบด้วย เพื่อเป็นการเสี่ยงโชคในการทำพิธีครั้งนี้ด้วย ซึ่งในขณะที่ทำพิธีบวงสรวงอยู่นั้น บนท้องฟ้าซึ่งก่อนเริ่มพิธี ได้มีเมฆปกคลุมมืดครึ้มคล้ายฝนจะตก แต่พอเริ่มพิธีไปได้สักพัก ท้องฟ้าก็กลับโปร่งโล่ง มีแดดอ่อนๆสาดแสงลงมา และปรากฏเป็นปุยเมฆคล้ายเกล็ดพญานาค ก่อนจะกลายเป็นเมฆลักษณะคล้ายเศียรและดวงตา พญานาคในเวลาต่อมา สร้างความอัศจรรย์และฮือฮา ให้กับผู้ที่มาร่วมในพิธีเป็นอย่างมาก และหลังจากเสร็จพิธีพราหมณ์ ก็ได้มีการรำบวงสรวงองค์ปู่พญานาค โดยมีนางรำกิตติมศักดิ์คือ นางสาวณัฐธิดาชัยหานหรือณัฐธิดานาคี ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักในครั้งนี้ ได้รำถวายจนเสร็จพิธี
ตามคติประเพณีบรรพิสัยจารีตโบราณ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวา ทรงญาณเสด็จลงมา ณมงคลสถานแห่งนี้ มัสสะวะนกาโล อายาม ปะทาน ตา โอมพระภูมิพระธรณีกุงภารีตังเปยยะปริวารายะอีหิสัทธายะอาค
บังคมลือเกษา สมันเจิญคุณครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนเมียนโสมาสิลิกา เทวนาเทวีหา เดชะบารมีองค์เทวี ศรีชัย
มิ จะรูเป คิริ ลักขตุติ ผลิตวานะเมตตังสเม
มาตนัง อรหัง วันทา สาธุ โมเสวยเฮยนา ประยามโมเจีย โมเวยอัญเจิญ โมเสวยเฮยนา เจิญโม อัญเจิญโมเสวยเฮยนา เปรียบเนียงโสมาศิวิกาเทวี โนเอนาสถิตสถาน ปนมานตะตินรูดเอ้ยนา โนเอนาสถิตสถาน ปนมานตะตินรูด จำในสไตรปูสา เรือนดวงแก้วดวงธรรมบูชา อัญเชิญนาคา องค์อาเทนตยาเสร็จ พระเอ เปรียบเนียงทรงงามดังนิมิตน้อง ทรงฤทธิ์น้อง ละออองค์เอ๋ย บารมีองค์เอ๋ย ทรงฤทธิ์น้อง น้อมมาลาบูชาหนอห่มหอม จอมไทย ราชันนอโคบน โมเวยอันเจิญยังปรวมคณีลำลืออาเอ โมเวยอันเจิญยังปรวมคณีลำลือดอกเตอร์ บารเมยเปรียเนียงองโสมา
ครับ มีสองหีบนะครับ เพราะว่ามีทั้งสามตัวบนและสองตัวล่างนะครับ ถ่ายได้ครับ
พุทธมหาจักรพรรดิทรงเครื่อง
อันนี้สามตัวบนครับ
70 นิ้ว
สองตัวล่างอยู่หีบนั้นนะครับ
โดยมีองค์พญานาคราชแพพันธานจำนวนทั้งหมด 90 เพื่อความร่มเย็น
ซึ่งหลังจากรำถวายเสร็จ ก็ได้มีการจุดประทัดจำนวนนับพันนัด และทันทีที่สิ้นเสียงประทัด ชาวบ้านที่มาร่วมในพิธี ต่างก็พากันวิ่งมารุมล้อมดูเลขเด็ด ซึ่งปรากฏอยู่ที่หางประทัดกันอย่างคึกคัก ซึ่งเห็นปรากฏเป็นเลข 742 และ 39 โดยต่างหวังที่จะนำไปเสี่ยงทาย ซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ที่จะมาถึงนี้กัน ทำเอาแผงลอตเตอรี่ที่มีพ่อค้าแม่ค้ามาวางขายอยู่ในงาน ขายดีจนเกลี้ยงแผง โดยเฉพาะเลขเด็ดหางประทัดในพิธีวันนี้ และเลขท้ายลอตเตอรี่ทั้งสองใบ ที่อยู่ในหีบสมบัติทองคำที่ตั้งอยู่บนโต๊ะบวงสรวงในพิธี คือเลข 417 และเลข 435 ซึ่งขายหมดในเวลาอันรวดเร็ว โดยต่างหวังจะเป็นเลขนำโชคมาให้ในงวดที่จะมาถึงนี้กัน
2คุณรัศรินอภิวัฒนารา
นะครับทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ช่วงนี้นะครับให้ประนมมือ ตั้งจิตอธิษฐาน
เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลเพื่อความสมบูรณ์พูนสุข ให้บังเกิดขึ้นณสถานที่แห่งนี้ เมื่อบารมีเกิดขึ้น ย่อมจะบังเกิดอานิสงส์พรรณนาหลายอย่างหลายประการ สาธุชนผู้สร้างด้วยความศรัทธา อำนวยประโยชน์ผลสุขให้เกิดขึ้น ดังความตั้งใจที่ได้มี ได้เป็นเจ้าภาพ สร้างสุขมงคลนะ ปักเลยจ้าปักเลยจ้าจ้าเจ๊คนสวยปักเลยจ้าปักเลยอธิษฐานนะทำบุญอธิษฐานทำตามต้องตั้งใจเทพเทวาเทวดาพระแม่พระธรณีจงเป็นสักขีพยานที่ข้าพเจ้าได้ร่วมประดับประดาพระพลาพิธีให้ด้วย
พระเจ้า เขมรเอ้ย อันเชิญเอ้ย มา แม่เอ้ย พระเจ้า เอ้ย จากเจ้า แม่เอ้ย เมตตา อนันตา ธรรม